แม่ๆ มาเองเลย มาหาน้องเลยวันนี้ น้องมารอค่ะแม่ โอ้ พี่ดวงห่วงน้องมากค่ะ ดูพี่ดวง ดูพี่ดวง โอ้ย ขึ้นขี่แม่แสนเลยพี่ดวง โอ้ย แม่แสนไหนแม่แสนนี่ โอ้ย พ่อล้วนไหนน้องดาวพระศุกร์ โอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของพี่รุ่งฟ้า น้องดวงใจ น้องพลายดาวพระศุกร์นะคะ แม่ๆ มากันแล้วค่ะแม่ๆ วันนี้น้องไม่มารับ น้องไม่ได้ไปรับนะคะ แม่ๆ มากันแล้ว น้องไม่ได้ไปรับ มากันแล้วค่ะ วันนี้น้องไม่ได้ไปนะคะ แม่ๆ มาเองเลย มาหาน้องเลยวันนี้ น้องมารอค่ะแม่ๆ วันนี้น้องมารอที่ป่า วันนี้น้องมารอที่ป่านะคะ แม่ๆ ดูค่ะวันนี้ พ่อล้วน เออ นี่น้องอยู่ฝั่งนี้ โอ้ วันนี้น้องมารอที่ป่าค่ะ วันนี้น้องไม่ไปรับ ให้พี่มาเอง ไปลงเล่นน้ำเลยพี่รุ่ง ลงทางไหนลูก อุ้ยอุ้ย พี่ดวง พี่ดวงมาถึงกอดน้องเลย ไปลูก ไปไปลูก
ยาวมา
ไปแล้ว อุ้ยอุ้ย ไปเล่นน้ำกันเลย ดูพี่รุ่ง
เล่นฮะ
โอ้น้องดาวพระศุกร์ค่ะแม่แม่ อ่ะ พี่ดวงอย่าขี่น้องเด้อนั่นน่ะในน้องดาวพระศุกร์โอ้ยมาเกาะพี่ดวงค่ะแม่แม่อ่ะพี่รุ่งค่ะน้องดาวพระศุกร์ อุ้ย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 
ตาเหลือกเลย
เดี๋ยวที่ลึกหรือเปล่าลูก
ตาเหลือก
อ้าวลงแม่เลยได้นะพ่อล้วน
นอนลง นอนลงเนี่ย
จะขึ้นละแม่แสนอาบน้ำก่อน
นอนลง นอนลง
อาบน้ำแม่แก้ว
นอนลงเนาะ
อาบน้ำนานๆกันหน่อย
นอนลง
พ่อล้วนแม่แสนพ่อล้วนจะขึ้นแล้วนั่น
เอ๊ะเนี่ย
อาบนานๆหน่อยแม่แสน
นอนลง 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 นอนลง
ไปชุบน้ำขึ้นบนนี้
นอนลง นอนลงเนาะ นอนลง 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 นอนลง
ไปที่ลึกๆแล้วพ่อล้วนไล่ไปที่ลึกๆไหม ไล่ไปที่ลึกๆ
นอนลง นอนลง
อู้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 ไหนน้องดาวพระศุกร์พ่อล้วน พี่ดวงอย่าปีนน้องนะล่ะ หนุนดูพี่ดวง
เนี่ย
ดูพี่ดวง
ดวงดวง
พี่ดวงห่วงน้องมากค่ะ
นอนลง
ดูพี่ดวง <laughs> ดูพี่ดวง โอ้ยขึ้นขี่แม่แสนเลยพี่ดวง <laughs> โอ้ยแม่แสนไหนแม่แสนนี่โอ้ย <laughs> เอาพ่อล้วนไหนน้องดาวพระศุกร์โอ้ยดาวละ ดาวพระศุกร์ โอ้ยโอ้ยตาเหลือกๆมาแล้วโอ้ยตะลุกกระตา พี่ดวงนี้พยายามตามน้องค่ะ
นอนลงนอนลง นอนลง นอนลง เอา
แม่แสนยังไงนี่เนาะอามันนานๆไม่เป็นไร พี่ลุงเขายังเล่นสนุกเลย
เนี่ย โอ้
พ่อล้วนบัง พ่อล้วนบัง ไล่ลง <laughs> ไล่ลงพ่อล้วนให้อาบน้ำก่อนพ่อล้วน ดูให้แม่แก้วอาบก่อนพ่อล้วน นั่นก็จะขึ้นตามกันหมดเลยทีนี้ ไอ้น้องพี่ลูกเล่นอยู่นี่แหละก่อนละอู้ อู้ เห็นไหม เวลาขึ้นก็จะขึ้นตามกันหมดค่ะแม่แม่
โอ้แค่นี้ก็ดีใจแล้ว
โอ้อยากให้อาบนานๆเลยเนาะ ไปกันแล้ว
เนี่ยแก้ว